วันนี้เราก็จะมาเล่น เกม Tiny Gladiator หรือว่าเทพเจ้าแสตมป์ค้นหาความจริง part 2ซึ่ง part ที่แล้วที่ผมไม่ได้เปิดไมค์ เพราะว่าผมมันเผลอไปกดปิดเสียงนะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดนะทุกคนที่ทุกคนพิมพ์ที่มันไลฟ์สดได้เนี่ย ผมจะไม่เห็นนะ แต่ว่าผมจะแบบตอบในคอมเมนต์ไม่ผมก็ไม่ได้อยู่ในนั้นนะ แต่ว่าเนี่ยที่มันเป็นตั้งไลฟ์สดแบบเนี้ยเพราะว่ามันคือวิดีโอ OP เมีย OP เมียเมียเมียคีเบียเบีย ไปผมเข้ารหัส ID นี้อยู่ ID นี้ผมเข้ามาเล่นแก้ผมคือผมอยากเล่นนั่นแหละนะ ซึ่งที่ทุกคนเห็นแปลกๆก็ไม่น่าใช่อะไร ผมเผลอลบเกมนี้ไปเว้ย แล้วผมก็โหลดมาใหม่แล้วผมก็นะตะลุย ด่านจนมาถึงด่านล่าสุดกันแล้ว เมื่อวานเราค้างคาไว้ที่ไอ้นี่ใช่ไหม เนี่ย จบคลิปเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ ตอนนี้ไป ว้าวกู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 ว้าวจนขี้ตะเอือกอ้าวทุกคนมันกลับหน้าจออ่ะ เอาไม่เป็นไรทุกคนกลับหน้าจอแล้วกันนะ เพราะทุกคนมันกวนผม หันมาสิโอเคมา เอ้ย ทุบแม่ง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  ขอโทษด้วยสำหรับเสียงเกมที่ ไม่มีนะเพราะว่าผมปิดเสียงเกมไว้อยู่เดี๋ยวผมไปเปิดก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา ผมก็กลับมาแล้วนั่นเองนะนี่แล้วทุกคนดูนี่ หอคอยเข้านรกฟรีมันแจ้งเตือนผมเหมือนมันอยากให้ผมเล่นน่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอปัด เอาสักสองพอแล้วกันนะ ผมไม่มั่นใจว่าทุกคนจะได้ยินเสียงที่ผมพูดหรือเปล่า แป๊บนึงนะทุกคนนะผมมา ก็มาต่อกันแล้วนั่นเอง เพื่อนเราให้โอกาสนาย ตื่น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  ตื่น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  เดิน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  โอเคทุกคนมันเชิญชวนเรามากเลยอ่ะ ที่ผมกล่าวว่า ผมจะสร้างเผ่านะ ใครอยากเข้าเผ่ากับผมก็เข้าได้นะเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะสร้างเผ่า ดูสิถ้ามันหลบพื้นกระแทกได้มันก็ต้องเจอพายุหมุนผมอะ บอกเลยอย่างโหดผมจะไต่จนเลเวล20เลยวันเนี้ย ความเป้าหมายของ part 2นี้ก็คือเลเวล20 ซึ่งผมก็จะไม่มี ผมก็กลับมาแล้วนั่นเองนะ นี่มาเล่นด่านต่อไป เฮ้ย ทุกคน เห็นนี่หรือเปล่า โหมดพิเศษ ว้าว ไหนผมขออ่านหน่อยแล้วกันนะ ผมไม่ได้อ่านแหละ ด่านนี้จะล็อกถ้าคุณพลาด ฮะ เทพเจ้าแสตมป์นะไม่พลาดอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน ว่ากันนะ ตึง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  ตึงตึงตึง รู้สึกว่ามัน ผมอาจจะตัดบ่อยนะแป๊บหนึ่งทุกคนนะผมมา ผมก็มาแล้วนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นมิโนทอร์ทุกคนถ้าให้ผมเดานะ คือผมก็ไปสุ่มมาเลเวล141 141 141ที่จริงปืนเนี่ย คือเครื่องเก่าผมมันมีนะแต่มันไม่ได้ปลดล็อกเผื่อทุกคนไม่ได้ยินเสียงเบาเสียงลงหน่อยแล้วกันนะ โอเคน่าจะได้ยินแล้วแหละ เฮ้ย อัศวินว่ะ อัศวินยิ่งเลือดเยอะอยู่เนี่ยโหเลือด6,000เยอะเหลือเกิน6,000 vs 200,000น่ะทำไมอ่ะ เฮ้ยมิโนทอร์อาจจะไม่โดนผมกระโดดทีเดียวตายก็ได้ ตอนนี้เลเวลผม up เป็นขี้เลยทุกคนเลเวลผม up ง่ายมาก ที่ญี่ปุ่น ดูมาทุกคน เราจะได้สู้กับมิโนทอร์แล้ว มา ทุกคน ผมจะไม่ใช้บวก damage ด้วย โหมิโนทอร์เลือดยังน้อยว่ะ ตึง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 วัด มิโนทอร์ ไม่จะตายง่ายอย่างนี้นะเพื่อน เพื่อน มิโนทอร์เพื่อนทำไมแกเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้ทุกคนมิโนทอร์ทำให้ผมผิดหวังว่ะ อันนี้น่าจะเป็นราชาน้ำแข็ง นี่น่าเป็นหมอยกามั้งเดาอะนะเดาอะ ทุกคนเข้าใจคำว่าเดาใช่ไหม หวังว่าจะไม่มาด่ากับผมว่าโง่ทีหลัง <laughs> กระโดดเข้ามาฟัน โคตรเท่ ดาบโคตรสวยทุกคน เฮ้ยโมเดลเกมนี้เขาดีจริงๆนะ No the sponsor นะ I love to game อะ ภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษที่ทุกคนแปลออกอะ <laughs> คือจริงๆนะผมรู้นะว่ามันมีภาค2หรือ ผมไม่มั่นใจนะว่าภาค3มันออกมายัง แต่ผมรู้ว่าภาค2มันออกมาแล้วถ้าผมเล่นภาคนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะไปเล่นภาค2ใหม่นั่นเองนะมาอุ้ยทุกคน assassin ว่ะ จะว่ามัน กินตูดเราตอนไหนวะเนี่ยอย่ามานะ assassin โหคิดจะเข้า80,000อ่ะ ผมว่าผมใช้ดาบกากๆดีกว่าวะ เออมันจะได้ไม่จบไวใช่ไหม เออมันต้องอย่างนั้นเด้มันต้องใช้ดาบกากๆดาบกากๆมีอยู่จริงฮะ เดิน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  เดิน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  มาทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา อ่ะ ทุกคนตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนดาบมาเรียบร้อยแล้วซึ่งดาบอันนี้มีมูลค่าอยู่ที่เดี๋ยวผมอัพหน่อยแล้วกันนะ มันดูแบบตีไม่น่าเข้าเลย เอา21สิ มาทุกคน แค่ skill กระโดดเราก็ ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย ให้โอกาสจ่อจ่อ มีโอกาสให้โจมตีอี ขนาดใช้ดาบกาก มันยังแบบ เออนะมันยังตุยอะ ซึ่ง ผมไม่รู้นะ เฮ้ยถ้าผมแจกรหัสได้ผมแจกให้ได้นะถ้าผมเล่นเกมนี้เสร็จแล้วผมแจกให้ได้นะ เออผมแจกให้ได้แต่ผมต้องไปหาวิธีแจก มันแจกได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้ามันแจกได้โปรด คอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม คอมเมนต์ไม่ใช่คอมเมนต์สดนะคอมเมนต์แบบเออนั่นแหละนะแสดงความคิดเห็นนะ เฮ้ยทุกคน เราเจอเผ่าดาบใหญ่ว่ะเหมือนกันเป๊ะเลยมาดูกัน โอ้ย เจ้าดาบใหญ่ ก็ต้องจะมีเพียงเอาลืมเปลี่ยนดาบ ลืมเปลี่ยนดาบแต่ก็ชนะได้เหมือนกัน ทุกคนผมลืมเปลี่ยนดาบโอ้โห แต่ดาบอันนี้ก็ใช้ได้นะ ถึง damage ไม่รุนแรงแต่ก็เล่นสนุกดิ เล่นสนุกงั้นเหรอ อ้าวอันนี้โดนตีเหรอเนี่ย เราเจอกับบอสเราก็ต้องใช้ดาบพระเจ้าของเรา ดาบพระเจ้าร้อนอ้าวอะไรนะ บอสตัวเนี้ยถ้าให้ผมเดา ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วมา ทุกคนมาดูกัน ราชันน้ำแข็ง พิสูจน์ว่าเจ้ามีความสามารถ ตัวเยอะมาก เต็มตัวตายได้เลยราชาน้ำแข็ง ตื่นทุกคนมันน่าเบื่อแม่ คือเรากระทืบเท้าทีเดียวตายอ่ะ แต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายในตอนนี้ จุดมุ่งหมายในตอนนี้ของเราก็คือเลเวล20แล้ว แป๊บนึงผมขออ่านก่อนนะ เจ้าเป็นหมอสมลูกพ่อเจ้าจริงๆเจ้าเป็นเดียวดาวผู้ยิ่งใหญ่ข้าจะมอบสิ่งนี้เจ้า ไปเปิดดังไปดูมึงยืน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 มึงเมียวแล้วมีเมียวเมียวเมียวเอ้ยภาษาอะไรเนี่ย เหมือนทำนองว่าเขาจะให้เราไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะในการเปิดต้องหาอะไรเนี่ย ไปยังฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นและฝั่งไหนอะหาท่านราชาน้ำแข็งท่านบอกข้ามาตรงๆดีกว่า ท่านราชาน้ำแข็ง ผ่านแบบไม่โดน damage เราจะเอาจนเลเวล20จริงๆเหรอวะเนี่ยคลิปมันต้องยาวเลย เออว่ะคลิปมันต้องยาวมากแน่เลยถ้าเลเวลจะ20อุ้ยกล่องทอง เราอยากสู้กับอีกา เฮ้ยผมจำได้นะมรณะมันเลือด800,000อะผมน่าจะไม่กระทืบทีเราตายหรอกจะไปทำกิ้ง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 ผมตัดไปดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันน่าเบื่อมากทุกคนอันนี้เราก็มาถึงด่านสุดท้ายที่เราจะไปสู้กับบอสแล้ว ผมขอปฏิญาณกับตัวเองว่าถ้าถึงด่านบอส ผม จะ ไม่อ่ะให้เดาไม่อะไร ไม่ใช้ท่ากระทืบเท้าครับเพราะว่าท่ากระทืบเท้ามันโหดมาก ดูนะ ให้โอกาสแกอยู่สักพักเพื่อน ดูดิ ผมจะไม่ใช้ท่ากระทืบเท้านี้กับเจ้าหมออีกาแล้วกันเนาะ ผมว่าไม่ใช่ว่ะ ผมจำไม่ได้อ่ะ มีตัวอะไรช่วยบอกผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมสู้ต่อไป กดใจกดคอมเมนต์ กดแชร์ กดไลค์ไม่ใช่ ไอ้โคตรเถื่อน มาบอสตัวนี้คืออะไรวะ ผมจำไม่ได้ว่ะ มาลุ้นกัน มาแม่ ไอ้ขี้ตด ไอ้เหม็นมันขี้เหม็นมาก อุ้ยเลือด100,000 What the fuck I what the fuck you What the fuck you อะไรวะเนี่ยทุกคน What the fuck What เดี๋ยวก่อนนะผมอึ้งก่อนเดี๋ยวก่อนผม What มัมมี่ คิดว่าเลือด100,000แม่งจะแบบ โอ้คิดว่าแม่งจะปั่นรอบเดียวเลยแม่งไม่ตาย แล้วแม่งโดนปั่นทีเดียวตายมัมมี่ โอ้โห จะเป็นบ้าตายทุกคน ใช่วันนี้เป้าหมายของเราก็คือเลเวล20ซึ่งตอนนี้เราเลเวล19แล้ว มัมมี่เลือดเป็นแสนยังไม่เหลือ แกทำ damage แล้วค่อยได้ เอานิ้วโป้งไป โอ้ พวกนี้มีติดพิษกันด้วยเหรอเนี่ย เลเวลผมจะ20แล้ว จะจบคลิปแล้วสินะ เพราะว่าด่านที่เลเวล32น่าจะเป็นด่านสุดท้ายของเราแล้วว่ะ เพราะเลเวลผมจะ20แล้ว ใครอยากเข้าร่วมเผ่ากับผมนี่เข้ามาได้นะ อ้าว ที่ผ่านนะเผลอกดใช้ท่าเหยียบพื้น โอ้ไม่มีความลุ้นเลย มาทุกคน เราจะได้มีเผ่าเป็นของตัวเองแล้ว ใครสนใจ โหลดเกมนี้มาเล่นถึงเลเวล20ถึงจะเข้าเผ่าผม เพราะว่าถ้าจะมีเผ่ามันต้องเลเวล20ใช่ไหม มาสร้างเผ่ากัน ผมรวยอยู่แล้ว <laughs> สร้างเผ่าอ่ะ เผ่าชื่อ ก๊อตเมเทโอแล้วกันเนาะ ก๊อต เม ทอ เมเทโออ่ะก๊อตเมเทโอเว้ย โปรไฟล์เราจะไม่เอาแบบนี้สิ เฮ้ยเขาเรียกว่าสัญลักษณ์เทพเจ้าแซม เออขอโทษที เอาเป็นไหนดี เอาเป็นยินอย่างสีส้มแล้วกัน แล้วก็ เปิดไว้คำอธิบาย อีไปแล้วกันเนาะคำอธิบาย สร้างเลย ผมรวยอ่ะ โอเค โอ้ รวยอ่ะ ทั้งหล่อทั้งรวยอ่ะ อ้าวเงินหมด อ๋อมันอัพได้แค่วันหนึ่งอันหนึ่ง นี่ไงมีสมาชิกผมอยู่คนเดียว นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อแปลดีกว่าแปลทุกคน อย่าเข้ามาได้นะ เข้ามาได้นะแต่ต้องเลเวล20มาทุกคนหอคอยนรก ที่เราอยากเล่นมาตั้งแต่ part ที่แล้วมาทุกคน มาตะลุยกันมา ไอ้ทุเรศตุย โอ้ยโดนกระทืบเท้า ไม่แหละ โหดมากเหรอ อ้าวทำไมไม่ตายเนี่ย มาสีพวกโง่ ภาษี ภาษี พลังแห่งภาษีและอำนาจ เล่นเกมแม่งเข้าคุกแน่ๆคลิปนี้จะได้ลง YouTube เปล่าวะ มาสิพวก โอ้ภาษีมันช่างแรงกล้า เอ้ย หมอ น่าจะรู้นะว่าหมออะไรใช่อะหมอผี ผมคิดว่าผมจะทำรายการใหม่ที่ เกี่ยวกับท่านผู้ชมด้วย ทุกคนอยากให้ผมทำรายการอะไรอีกบอกผมได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกรายการใหม่ๆแบบช่องพี่ปิมก็ได้ เพราะว่าผมก็อยากจะทำรายการใหม่อยู่เหมือนกันแต่ผมคิดชื่อรายการไม่ออก ได้ 19 รอบยังโดยเร็วไว ทุกคน ผมจะตายห่าแล้ว เทพเจ้าแสตมป์แกยังกล้าพูดนะเลือดแกตั้งเป็นแสน อยู่ไหนวะ เลือดแกยิ่งเยอะขึ้นนะเนี่ยเพื่อน ชอบกระโดดตอนที่แม่งไม่มีใครอยู่เลย มันเป็นคนเลยเนาะมันมีความรู้อะ เป็นอัศวินที่มี skill assassin ฉันพร้อมโดนชัด เอ้ย ซัด นี่แน่ มาแล้วทุกคนตัวที่ 26 จะเป็นตัวสุดท้ายของเราหรือเปล่า skill อัศวิน skill ที่ผมเกลียดที่สุดเลย มันจะช็อตตูดผม เออ มาสิ มา ติดพิษด้วยพร้อม ใช้ดาบเดียวกันเลยนะเพื่อน แม่งชอบมีปัญหาตอนผมสู้ทุกที ออกมา ใช้ skill ปั่นตูดแม่งเลย เออ คือเอาจริงนะสมัยก่อนเกมเนี้ยผมเล่นแล้วผมแบบหัวร้อนทุกทีเลยนะ แต่ปัจจุบันผมรู้สึกว่ามันสนุกมากกว่า ดูดิเราตายยากแถมพวกนี้ตายง่าย แล้วแม่งเลือดเป็นแสน what the fuck เลือดเป็นแสนแถมพวกเราเหมือนตีแบบdamage เบาด้วย ทำไมยิ่งนานเลือดไม่เยอะ ถึงจะเลือดเป็นแสนแต่โอ้นี่ไงอีกาที่เราจะได้เจอ อีกสักวันเราจะได้เจอเธอ อีกา เออเดี๋ยวผมจะปลดล็อกสิ่งประดิษฐ์ด้วย อนาคตตูนี่อีกยาวไกลเลย จะเอาโอ้เหือ ทุกคน ทุกคน ตัวนี้อาจจะเป็นตัวสุดท้ายไอเลือด100,000เนี่ย เพราะแม่มดูท่าทางแล้วน่าจะไม่ธรรมดา มันว่ามาจิ้มตูดผมได้ด้วย แต่ฝีมือเทพเจ้าแสตมป์ก็ตายในครั้งนี้ว่ะ เออ โอ้ เลเวล 24โอ้ได้เพชรมาตั้ง100ได้ HP มาเป็นหลักแสน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไว้เป็นเท่านี้ก่อนทุกคนบาย